สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาลพารวยแฟมิลี่มากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อนี่มี มาม่าพี่น้องมีมาม่าเด้อ ข้าวสวยร้อนๆอันนี้ ปลาหม้อปลาร้าเด้อพี่น้องปลาหม้อปลาร้า โอ้ยังอร่อยเด้อพี่น้องปลาหม้อปลาร้านี่วันนี้ก็จะมากินข้าวกันเนาะ มีปลาหม้อปลาร้าแล้วก็จะมี ข้าวสวยร้อนๆแล้วนี่ผัก จะเป็นแตงตอนแรกว่าจะเป็นต้มผักไม่ได้ต้มเอาผักสดนั่นแหละมา แล้วก็มีแตงเนาะแตงเนี่ยโอ้มาตำส้มอร่อยเลยตำส้มแตงแล้วก็มีมะเขือเนาะแล้วก็มี ผักกาดขาว แล้วมาม่าเนี่ยโอ้เนี่ย มาม่าก็อืดหมดแล้วเนี่ยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อมากินข้าว เที่ยงนำกันเนี่ย ต้มยำหม้อปลาร้าเนี่ยโอ้ยังอร่อยเลย ข้าวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อข้าวสวยร้อนๆมาม่าเนี่ยโอ้เนี่ย ร้อนๆเนี่ยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ร้อนๆเนี่ย มากินนำกันเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย โอ้แซ่บหลายเด้อพี่น้องแซ่บ ต้มร้อนๆเลยเนี่ยมาม่าต้องกินร้อนๆ หวานกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มีแรงเด้อพี่น้อง อร่อยมากๆเลยมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ ข้าวเที่ยงเนี่ย ผัก กินผักสดเนี่ยอร่อยเด้อพี่น้องอันนี้ปลาต้มปลาหม้อปลาร้าเนี่ยต้มแบบต้มเครื่องเลยเนี่ยอร่อยมากๆเลยพี่น้อง อยากมาข้าวร้อนๆนะโอ้ยเนี่ยตุยๆเลยพี่น้องเนี่ย มีปลาด้วย อันนี้เป็นปลาดุกเด้อพี่น้องปลาดุกนี่ก็ไม่ใช่ของเราหรอกซื้อเข้ามาเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มากินนำกันเด้อพี่น้องมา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  มากินข้าวนำกันเนี่ย เดี๋ยวซดน้ำมาม่าอร่อยร้อนๆเนี่ยมากินกันมากินกันคุยกันไปด้วยนะ กลมกล่อมมากๆเลยพี่น้องอร่อย มากินข้าวกันเนี่ยนานๆได้ขึ้นไร่เนาะบ้านพรไพศาลพารวยแฟมิลี่ก็นานๆได้ขึ้นก็ฝากกำลังใจน้องด้วยเนาะเนี่ย มาเด้อทุกคนเด้อมาเด้อเนี่ย มาให้กำลังใจกันได้โอ้ย ขอบคุณทุกเรื่องทุกรายขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพลังเงียบมากๆเด้อโอ้ยพลังเงียบขอบคุณมากๆด้วยที่แวะมาทักมาทายพลังเงียบด้วย ให้กำลังใจส่งกันแล้วกันพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่แวะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันแซ่บๆเนี่ย มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ ข้าวร้อนๆเนี่ยมากินนำกัน แซ่บๆข้าวเที่ยงนะพี่น้องเนาะ ข้าวเที่ยงก็มีขนาดนี้แหละพี่น้อง มากินนำกันข้าวร้อนๆมาม่าก็เส้นอืดมาเลยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วซดสักหน่อยพี่น้อง ผักกาดขาวพี่น้อง ผักกาดขาวนะ ผักกาดขาว สวยมากเลย แตงตอนแรกว่าจะเอาตำแตงก็ไม่ได้ตำ ไปตำแตงก็ไม่ได้ตำ ไม่มีเวลาวันนี้ก็ทำงานบ้านด้วยด้วยปลาหม้อปลาร้าก็ต้มร้อนๆโอ้เนี่ย ซดน้ำมาม่าร้อนๆนะพี่น้อง มาม่า ใส่ผักด้วย มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อเนี่ย อืดๆเลยพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องมาข้าวกันข้าวเที่ยง ข้าวสวยร้อนๆเนี่ย ซดน้ำมาม่าร้อนๆเนี่ยพี่น้อง อร่อยมากเลยพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อ ปลาหม้อปลาร้า ปลาหม้อปลาร้าก็ต้มแบบต้มเครื่องอร่อย สดเนี่ย กลมกล่อมจี๊ดจ๊าดมากๆเลยพี่น้อง มันซึ่งมันเหมือนเราปรุงเครื่องนะพี่น้องใส่เครื่องใส่อะไรเนี่ย เขาเรียก ต้มปลาหม้อปลาร้าใส่เครื่อง อร่อยอ่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันเนี่ย มากินข้าวเที่ยงนำกัน แล้วก็ค่อยกินไป กินไปพูดไปนะพี่น้องเนาะ กินแล้วก็จะหมดเร็วเด้อพี่น้อง <laughs> มากินนำกันเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องโอ้ยขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพลังทุกพลัง ขอบคุณพลังเงียบด้วย ขอบคุณทุกเลิฟทุกแรงขอบคุณทุกกำลังใจที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามโอ้ก็ฝากเลยเด้อพี่น้องฝากบ้านพรไพศาลพารวยแฟมิลี่น้องก็ไม่ค่อยได้ขึ้นหรอกบางทีขึ้นได้ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นได้นานๆจะขึ้นได้บางทีก็มีคลิปบางวันนี้พี่ไงก็ฝากให้กำลังใจน้องเลยเด้อ พรไพศาลพารวยแฟมิลี่ก็ฝากให้กำลังใจบ้านหลังน้อยๆ ให้กำลังใจกันได้เนาะขอขอบคุณมากๆ ไม่ค่อยได้ขึ้นไรวันนี้ก็ มากินข้าวกินน้ำกันเด้อมา กินข้าวกินน้ำกัน โอ้ยแซ่บมากๆเลยพี่น้อง ช่วงนี้พี่น้องก็ขึ้นหลายบ้านเด้งดึงเด้งดึงมา ทันมั่งไม่ทันมั่งก็ต้องขอโทษขออภัยกันเนาะ ให้กำลังใจกันมาทักมาทายมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มากินข้าว แซ่บๆนำกันเนี่ย ก็มาทักมาทายให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณพลังทุกพลัง โอ้อร่อยมากๆเลยพี่น้อง ผมชอบกินมาม่ามาม่าต้องต้มร้อนๆอร่อยดีบางทีก็ใส่หมูมั่งไม่ได้ใส่มั่งถ้ามีหมูก็ใส่ อันนี้ไม่มีหมูดอกผักบุ้งก็กินจนจะไม่มีเหลือแล้ว ผักบุ้งเอามาใส่มันไม่มีเหลือแล้วผักบุ้ง ปกติจะใส่ผักบุ้งด้วย ผักบุ้งไม่ได้ใส่ ก็มาทักทายให้กำลังใจกันได้เนาะก็ขอบคุณ มาเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนขอบคุณมากๆให้กำลังใจมาทักมาทายบ้านพรไพศาลพารวยแฟมิลี่ ก็นานๆก็ได้ขึ้นไร่ไม่ได้ขึ้นไร่เนาะนานๆได้ขึ้นไร่บ้าน ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกเรื่องทุกไร่ ก็แวะมาทักมาทายให้กำลังใจกันเนาะ มาร้อนๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อค่อยๆกินไปนะพี่น้องเนาะ กินรอ FC กินรอแฟนคลับมาให้กำลังใจกันได้ นั่งกินกัน มาพูดมาคุยมาทักมาทายมีอะไรก็มาพูดมาคุยกันมาทักมาทายกันเนาะ มาให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันขอบคุณมากๆพี่น้องก็เด้งมาเด้งมาหลายบ้าน ก็ว่างก็จะไปให้กำลังใจกันนะเนาะไม่ว่างก็ไม่ได้ไปให้กำลังใจกัน มากินข้าวนำกันเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องข้าวเที่ยงร้อนๆเนี่ย หุงร้อนๆเลยเมื่อกี้เนี่ย หุงร้อนๆเลยเนี่ย ข้าวสวยร้อนๆก็มาม่าร้อนๆเนี่ย กินไปคุยกันไป ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ อร่อยมากๆเลยพี่น้อง ตุยตุยตุยเลยนะ ผัก สด อันนี้ก็ บางคนเพิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้มหม้อปลาร้าเด้ออันนี้ต้มหม้อปลาร้า อันนั้นมาม่าต้มมาม่า อันนี้ก็ข้าวสวยร้อนๆอันนั้นก็ผักสด มากินข้าวนำกันเด้อมากินข้าวก็ พรไพศาล พารวยแฟมิลี่วันนี้ก็ขึ้นไร่นานๆได้ขึ้นไร่เนาะให้กำลังใจกันได้มาพูดมาคุยมาทักมาทายมาให้กำลังใจกันเนาะ บางทีก็จะมีคลิปท่องเที่ยวตามตลาดบ้างอะไรบ้างบางทีก็ไม่ได้ไปทำงานด้วยอะไรด้วย ก็ต้องขอโทษขออภัยบางทีก็ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรก็ลงคลิปสั้นคลิปสั้นเอาไว้เนาะก็ฝากไปกำลังใจไปดูไปชมกันได้ มาทักมาทายมาให้กำลังใจกันมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะพี่น้องๆทุกคน ที่แวะมาทักมาทายมาให้กำลังใจ มากินข้าวกินน้ำนะกันเนี่ยโอ้อร่อยมากๆเลยพี่น้องมามาเด้อมาเด้อ อร่อยมากๆเลยพี่น้องเยี่ยมมากๆเลยเนี่ย อากาศเนี่ย กินตอนแรกว่าจะทำน้ำพริกมีเวลาทำนอกน้ำพริก ก็มาทักมาทายกำลังใจซึ่งกันและกัน คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจบ้านพรไพศาลพารวยแฟมิลี่ก็ขอกราบขอบคุณมากๆวันนี้ก็พามากินข้าวแซ่บๆเนาะมากินข้าวเที่ยงกันเนี่ยมาให้กำลังใจผมก็ขอกราบขอบคุณมากๆขอบคุณทุกเรื่องทุกรายขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้ก็ขอกราบขอบคุณมากๆก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมให้กำลังใจบ้านพรไพศาลพารวยแฟมิลี่บ้านหลังน้อยๆน่ารักน่ารักเนาะให้กำลังใจกันได้เจ้าของบ้านยังน่ารักมากๆเลยก็ฝากเป็นกำลังใจกันเนาะ วันหลังจะขึ้นไลฟ์สดแล้วก็กินข้าวกินน้ำให้เห็นหน้าเห็นตาเนาะเอาวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยตื่นนอนแล้วก็ทำกับข้าวหัวก็เซอะกระเซิงเลยวันนี้ไงต้องขอโทษขออภัยที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะขอโทษขออภัยด้วยวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆอย่าลืมด้วยพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้มีคลิปอะไรใหม่ๆมาพี่น้องก็ได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะก็ขอกราบขอบคุณมากๆอย่าลืมกด love กดไลค์กดไลค์กดแชร์ผมเด้อพี่น้องเนาะก็ขอกราบขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย love love บ๊ายบาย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  love love ครับผม